นี่อ่ะ เรียกเอ็มก่อน เรียกเอ็มก่อน อ่ะ อร่อยไหม เอ็มนี้อร่อยวะอร่อยไหมอ่ะนี่อ่ะ เรียกพ่อก่อน เอานี่เอามาอันนี้มาโอ๊ยโต๊ะ เอามา อันนี้เรียกพ่อก่อน เรียกพ่อก่อน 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 อ่าพอ มา มาพ่อกินนะ อ่ะ เรียกพ่อก่อน มา มาพ่อกินเองมา เอา